ไปค่ะ
ไปต่อ ไปต่ออย่าหยุด ห้ามหยุด เรายังคงเดินหน้านะครับ หาคนที่เราอยากจะช่วยกันต่อไป คุณป้าขายอะไรครับ
อ๋อขนมลูกเดินขายขนมจ้ะ
ขนมอะไรครับ
มีแคงมะพร้าวอ่อนอร่อยนะลูกแล้วก็ มีมะพร้าวแก้วมีข้าวต้มมัด
อ๋อ เดินไปเดินขายไปตรงไหน
จ้ายายก็เดินรอบเนี้ยลูกเดิน
เดินไปเรื่อยๆ
จ้ะเดินไปเรื่อยแล้วแต่คนจะเรียกซื้อ
อ๋อ
ยายเดินทุกวันลูก
เดินทุกวันนะฮะ
จ้าเดินทุกวัน
แสดงว่าถ้าใครมาแถวนี้ต้องเจอยาย
จ้าเจ
ต้องเจอ
ยายเดินขายมาตั้งแต่สมัยรถเมล์50 ตังค์อะแถวเนี้ยก่อนที่เป็นป่าเป็นดงนะ
เมื่อก่อนผมเรียนพิเศษผมก็ต้องมาต่อรถเมล์ที่นี่เหมือนกัน
แล้ว ยายนั่งขายตรงนั้นอ่ะ
จริงเหรอ
จ้า
แล้วทำไมไว้นั่งอะทำไมต้องเดินอะวันนี้
ช่วงนั้นเขายังไม่มีใครจับจองที่กันนะเมื่อก่อนเนี้ยนั่งมีกระป๋องไปก็นั่งขายไปเรื่อยๆทีนี้ ยายก็เดี๋ยวนี้เดินขายดีกว่ามันสะดวกสบายกว่ากัน
แล้วก็ไม่โดนเทศกิจไล่ด้วย
ได้
ใช่ไหม
ได้
เพราะถ้าเราเนี่ยถ้าเราเดินขายไม่เป็นไร
จ้ะ
แต่ถ้านั่ง
แต่ว่าเราตั้งร้านเราจะต้องเสียค่าร้านเขามั่งอะไรมั่งก็จะโดนเขตยกอีกต่างหาก
อ๋อ
แล้วเราก็ขายของให้นิดหน่อยอะลูก
ฮะ จะอุดหนุนยายหน่อย
จ้าจ้าจ้า
อยากช่วยซื้อ
โอ้ขอบคุณ
เป็นไงก็เลยเรียกเห็นเดินแบกๆดูเดินจะไม่ไหวเนี่ย
ขายายไม่ค่อยดีแล้วลูกยายก็ต้องรีบไป
กระดุกกระดิก กระดุกกระดิกเหรอกระดุกกระดิกเต้นตอนสาวๆเต้นเยอะหรือเปล่า
ได้แต่เขาไม่เป็นเลยอะลูก สมัยเป็นสาวแล้วก็เป็นแบบว่าอยู่ในป่าในดงอะเนาะ
อ๋อ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเสียงรถอาจจะดังหน่อย คุณยายขายมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหนานแล้วลูกยายก็เดินขายก็ต้องติ๊กไปอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆแค่นี้แหละลูกไม่ได้ขายมากมายอะไรหรอกขายแค่ทำนิดนึงแล้วก็มาเดินขายได้นิดหน่อยพอกินไปวันๆ
เหรอ แล้ววันหนึ่งได้กี่บาทเยอะสุดขายหมดขายหมดเลยเอาแบบ ขายเกลี้ยงเลยวันนี้ ถ้าขายเกลี้ยงเลยได้เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะมัน
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับเราคือว่ามันได้นิดหน่อยก็ไปหมุนซื้อแป้งซื้อมะพร้าว
เอาขายได้ 2-3 ถุง5
แล้วก็
ถุงแวะซื้อวัตถุดิบสำหรับวันถัดไป
นั่นแหละของก็ขึ้นนะตอนนี้อะไรอะไรมะพร้าวก็ขึ้นลูก
อ๋อ
ช่วงนี้ยายก็พูดง่ายๆก็แย่นิดหน่อยว่างั้นเนอะทำมานิดนึงก็มาเดินขายแค่ต้องกระดิ่งนิดหน่อยเนี่ย
ข้าวต้มมัดนี่คือเหลือกี่มัด
ก็อยู่มัดเดียว
เราซื้อมาแล้ววันหนึ่งทำกี่มัด
ก็ ก็ไม่เอามาไม่กี่มัดนะลูกก็มาอย่างนั้น
ไหนเหลือมัดเดียวแล้ว
ได้มัดเดียว
แล้วเคยมีใครแบบมาซื้อแบบเหมาทั้งหมดนี้ไหม
ไม่มีมีแต่ซื้อถุงนึงมัดนึงอย่างเงี้ย
ไม่เคยมีใครเหมา
ไม่เคยเหมาทุกที
เหรอขายมาตั้งหลายปีมันต้องมีคนเหมาบ้างไหมอ่ะแบบ
ไม่เคยเจอทีนะเพราะว่ายายขายเล่นๆดอกแค่นี้
เหรอแบบ
เพราะยายแค่ขายแค่10 บาทเองอ่ะ
เนี่ยนะ
ขายยายขายแค่10 บาทเองนะ
โอ้ถูกมาก10 บาท10 บาท10 บาทแล้วให้ถ้วยด้วย
ให้ด้วยก็ด้วยช้อนด้วย
ให้ถ้วยให้ช้อนถุงละ10 บาท
ด้วยให้ช้อน
แล้วยายเมื่อกี้บอกยายบอกว่าขายายไม่ค่อยดีขายายเป็นอะไรครับ
มันปวดนะลูกปวดบางทีก็ต้องซื้อยาคลายเส้นบางทีแล้วก็จะเดินได้หน่อยถ้าไม่กินก็เดินไม่ได้เลย
ด้วยอายุด้วยเหรอเนาะมัน
จ้ามันจะอายุ
ข้อเข่าอะไรอย่างงี้ปะอายุเท่าไหร่ครับคุณยาย
จ้า
อ้าวยายจำอายุคุณยายไม่ได้แล้วตอนนี้
2495
2495อายุ70 ปี
ยังไม่ถึงนะ
ยายบอกยายเกิด2495บอก70ยายบอกไม่ถึงถึงไหมสรุปถึงไหม 70 ถึง 70แล้ว
ถึงแล้วเหรอลูกโอ้
อ๋อเพิ่งรู้
นี่ยายเพิ่งรู้ยายอายุ70แล้ว
ไม่มีใครมาไล่ฟังสักที
70แล้ว
คุณยายชื่ออะไร
จ้ะ
คุณยายชื่ออะไรครับ
ยายเนี่ยยายก็ ต้อง พกบัตรอย่างนี้นะลูกเนี่ยยายพกอย่างเงี้ยลูกเนี่ย2495
ไหน 2495ไม่มีวันไม่มีเดือนครับผม
ไม่มีเด็ก
ไม่มีวันไม่มีเดือนนี่บัตรประชาชน
คนสมัยก่อนนะเนาะ
ใช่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 คุณยายชื่ออะไรครับคุณยายบัวหลวง ออกมากี่โมงครับ
ยายไม่เคยดูนาฬิกาเพราะยายดูไม่รู้เรื่องว่ากี่โมงยายทำยายพาเขาเอามาให้ยายก็เดินมา เรื่อย
ดุกดิกดุกดิกไปเรื่อยๆ
จ้ะก็วนวนวนอยู่แถวเนี้ย
แล้วกลับอ่ะ
ก็ ถ้าเกิดหมดตอนไหนก็กลับตอนนั้นน่ะ
หมดตอนไหนกลับตอนนั้น
จ้ะ เดินวนอย่างเงี้ยเดี๋ยววนไปวนมา
อ้าวแล้วถ้าสมมติมันหมดเร็ว
หมดเร็ว
เรามีมาเติมไหมมีมาเติมไม่มีเหรอ
ไม่มี จ้ะไม่มีมีแค่นี้แหละแค่นี้แหละลูก
วันนึงขายแค่นี้ ไม่มีเติมนึกว่าแบบว่าพอหมดปุ๊บเราก็ไปเติมล็อต2ล็อต3
เติมไม่เติมไม่มีเติมแล้วแค่นี้พอแล้วลูกเอ้ย
อ้าวแล้วอย่างนี้วันหนึ่งก็ได้ไม่กี่ร้อย
ก็ได้นิดๆหน่อยๆอ่ะก็
อันนี้10หมดนี่90เฮ้ยหมดนี่ก็ประมาณ100หมดนี่อีก100 กว่าบาท ถ้าหมดเนี่ย100 กว่าบาท
จ้ะ
ผมเอาข้าวต้มมัด
ได้ได้เอา
ผมไม่เหมานะผมให้ยายขายต่อ
ไม่เหมา
ยายบอกโอ้คุยตั้งนานซื้อข้าวต้มมัดเดียว
มันอันนี้เราว่ากันไม่ได้นะของซื้อของขายลูก
เท่าไหร่นะครับข้าวมัด
คิดแค่10 บาทเองลูก
มีตังทอนหรือเปล่า
ให้เด็กยายแกได้ลูก
ผมให้ยายหมดนี่ เอาไป จริงๆ1 มัดพอ
อุ้ยเยอะไปลูก
ไม่เป็นไร อยากมาช่วย
โอ้ยพ่อคุณอย่างนั้นนะของเลยหมดนี้เลยลูก
ไม่เอาเอาแค่มัดเดียวยายถือไว้ก่อน
โอ้มันเยอะไปแล้วลูก
เอาไว้ใช้เอาไว้แบบเผื่อรักษาโรครักษาเข่า เผื่อตอนนึงต้องแบบ ฉีดเข่าผ่าตัดเนี้ย ถือว่าผมเป็นกำลังใจให้ยายแบบสู้ๆนะไม่
โอ้เจอคนใจดีขนาดนี้เลยเหรอลูกโอ้ยเกิดมาไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย
ผมก็ <laughs>
เพิ่งเจอไปครั้งแรกเลยนะลูก
จริงเหรอครับ
จริงเพิ่งเจอไปครั้งแรกเลย สาเหตุก็ตกใจเหมือนกันแล้วเนี่ย
ตกใจยายทำไมไม่รับเลยตอนนี้ไม่กล้ารับแต่ผมตั้งใจจริงๆผมเดินหาเนี่ยผม
ตกใจ โอ้
เดินหาแล้วก็เอ้ยเจอใครที่แบบ
อยากซื้อของ
อยากช่วยก็ช่วย ครับ อ่ะรับไว้ รับไว้เลยจริงๆรับไว้จริง
โอ้ยขอบคุณมากขอให้หนูเจริญเจริญให้รวยๆให้เฮงๆนะลูกนะ
ครับครับครับสาธุครับให้ยายแข็งแรงปลอดภัย
โอ้ยทั้งคู่เลยนะลูกจ้ะทั้งคู่เลยโอ้โหเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกเลยลูก
ไหนไหนไหน
จ้ะ
อร่อยหรือเปล่าเนี่ยอร่อยหรือเปล่าเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน
อร่อย โอ้แม่คุณพ่อคุณ
เก็บตังค์
จะไม่ใจดีขนาดนี้ไม่รู้นะ เป็นไงบ้างลูกรสชาติ
ได้อยู่นะ กำลังหิวเลยเดินเยอะ
กับ
กินเลย ขอให้ยายแข็งแรงนะครับ
จ้าขอบคุณนะพ่อคุณขอให้เจริญเจริญนะพ่อคุณ
ครับ ครับ
จ้าจ้าให้เจริญเจริญทั้งคู่เลยนะลูก
เดี๋ยวไว้ ถ้าผมผ่านมาแถวนี้เดี๋ยวแวะมาหา
จ้ายายก็เดินที่แหละเวลานี้แหละเดินวนไปวนมา
โอเค
จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ก็ขายจ้า
สู้ๆนะ
จ้าขอบคุณนะพ่อคุณ
ครับ
ขอให้พวกเขาเบาได้เดินขึ้นกระไดลงกระไดก็ไหวก็พอแล้วลูก
ซื้อยาเต็มที่เลย
จ้าที่อยาก
เอาไป
รู้
เอาตังค์ไปซื้อยาสมทบเงินซื้อยา
รู้ทันจังเลย
สมทบซื้อยา